สวัสดีครับผมมันอยู่กับ JM adi อีกแล้วครับผมวันนี้มีกาชามาใหม่ครับผมเป็นตัว Legend นะ เป็นเวกา PUNK-02 ชั่วร้ายนั่นคือลิลินนั่นเองนะครับผม อ่านว่าลิลินใช่ไหมฮะ เป็นสายโล่สีเขียวนะครับผมนะเป็นตัวใหม่ล่าสุดในภาค เอ็กซ์ นะครับผมอยากจะบอกว่าตัวนี้ผมชอบมากเลยนะครับผมนะชอบพี่สาวเขาตั้งแต่อยู่ในแอนิเมะแล้วนะฮะ ผมชอบมากนะ มันการันตีประมาณสักเจ็ดร้อยเพชรนะครับผมพอเป็น Legend โอ step แรกก็กล่องแดงธงแรงฮะสามสอง จี อาร์ ทำไมไอดีหลักมันไม่ได้แบบนี้วะ ผู้ทองโอ้โหออก step แรกเลยที่ไงทุกคน มาฮะ จะมาเลยไหมฮะ จะมาเลยไหมจะมาเลยไหม มาเลยไหมฮะมาเลยไหมสายโล่สีเขียว ตัวใหม่ด้วยนะฮะโอ้โห มาไหมฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับผมห้าสิบเพชรแรกออกเลยครับผมลิลินครับผมได้แล้วฮะโอ้โห พี่สาวแสนสวยของผมนะโอ้โห อันนี้หลังไม่มีเพชรไง โอ้โหสุดสวยนะครับผมสุดๆเลยครับผมเปิดมาได้เลยนะห้าสิบเพชรนะครับผมนะเราจะเปิดต่อดีไหม เปิดต่อไปอีกสักห้าร้อยเพชรแล้วกันนะผมให้ได้ห้าดาวนะครับผมนะ ส่วนใครที่สนใจ ไอ ดี ดองเพชรสวยๆแบบนี้ก็สามารถทักไปหาพี่ Nut ruttapol ได้เลยนะครับผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ มีราคาตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อยนะฮะ มีทั้ง ไอ ดี ดองเพชรทั้ง Android ทั้ง iOS และมี ไอ ดี พร้อมเล่นด้วยนะมี อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับผมนะสอบถามเขาไปได้เลยนะอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง JM adi ด้วยนะครับผม ข้ามมาบน step ที่สองนะ ไปเราจะเปิดต่ออีกสักห้าร้อยเพชรนะครับผมที่เรามีนะฮะ ไปฮะ เฮ้ยกล่องแดงแต่มาคนเดียวครับผม ธงแดงฮะ ยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ครับผมทุกคนเป็นภูทองนะฮะโอ้โห พูดเหมือนรู้อ่ะพูดเหมือนรู้นะ มาไหมมาคนเดียวแบบนี้จะมีอีกตัวไหมฮะ เป็นโอ้โหมีฮอกตายเหี่ยวแล้วสายหมัดดำไอ้หมัดแดงนั่นเองนะครับผมนะ โอ้โห นี่เราคุ้มจัดๆแล้วนะครับผมดวงสุดๆเลยนะครับผมนะ โอ้โหมีใครเปิดได้อย่างผมหรือเปล่าโอ้ห้าสิบเพชรแรกอะคอมเมนต์มาหน่อยฮะ ไปครับผม step ที่สี่ครับผมไปฮะ มันใช้บัตรม่วงประมาณห้าสิบเอ้ยหกสิบใบนะครับ
ไม่รู้เขามาขอสายพี่จอย
ฮัลโหลครับ ครับ ครับ อ๋อโน้ตบุ๊กเหรอครับ อืมใช่ครับรุ่นนี้มันไม่มีครับผม ใช่ครับ
ก็เหมือนผู้หญิง
โอ้โหเกลืออีกแล้วครับผมมาผม step ต่อไปครับผมมาดูซิว่าจะออกอีกไหมครับผมพี่สาวลิลินแสนสวยของเรานั่นเองนะผมมาคนเดียวกล่องแดงฮะ ธงทองครับผมยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ครับผมเป็น ผู้แดงฮะโอ้โห ขอตัวเด็ดๆหน่อยนะครับผมตอนนี้เพิ่งได้แค่สองตัวเองนะ ฮะ มาครับไปกันต่อฮะ ไปกันต่อครับผมโอ้โหได้พี่กระปอมคาซาซากิมานั่นเองนะครับผมฮะ ก็แอบไปดูคุณสมบัติคร่าวๆนะเห็นเขาลงในเฟซถือว่า พี่ที่พี่สาวลิลินก็ มีลด damage ค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าอยู่ในธงตัวเองนะฮะแล้วก็เด้งเลือดด้วยนะครับได้การดำหนึ่งใบด้วยนะเดี๋ยวเรามาเปิดท้ายคลิปนะครับผมมา จะเปิดอีกสักสี่ร้อยเพชรนะครับผมมาโอ้โหไม่มีพอมาสามคนแล้วไม่มีกล่องฮะแต่เป็นธงทองสามสอง จี อาร์ มาลุ้นกันหน่อยฮะ ผู้แดงครับผมอ่าไปดูฮะ มาครับผมกำลังใจล้มหลามนะครับตอนนี้มีทั้งน้องผู้หญิงและน้องผู้ชายนะฮะข้างกายผมนะฮะ
อย่า
เขาชื่อว่า น้องมันนี่นั่นเองนะฮะ
บ้าละหนูไม่ได้ชื่อมันนี่
อ่าฮะอ่าหนูชื่ออะไรล่ะ มาครับผมมาหนึ่งตัวครับผมเป็นคาวามัตสึนะฮะ มาครับ มีไหมฮะลิลินโอ้โหไม่มีนะผมได้น้องกับป๋ามาแทนนั่นเองนะฮะ ไปครับผมอีกสามร้อยเพชรฮะไปฮะ
มีน้องตัวละครลับด้วยใช่ไหม
เฮ้ย ใช่มีน้องตัวละครลับด้วยนะครับผมนะ
พี่ชื่ออะไร
เขาชื่อว่าน้องภูเขานะฮะภูเขาเลากานะ
จริงๆน้องเขาชื่อ
มาครับผมเดี๋ยวคุณอย่ามาทะเลาะกันในคลิปผมนะโอเคครับผมนะไปดูกันต่อครับผมนะตอนนี้เด็กเขาจะตีกันแล้วนะครับผมนะ
อย่า
ไปครับผม
ยังไม่ทำอะไรเลย
ไม่มีอะไรเกลือจัดๆเลยนะครับผมนะเออคุณมาแล้วผมไม่ได้อะไรเลยคุณออกไปเลย มาผมไป step ที่อะไรก็ไม่รู้ไปกันต่อเลยครับผมอีกสักสองร้อยห้าสิบเพชรครับ มาสามคนแบบนี้กล่องแดงไม่แดงแล้วนะฮะ โอ้โหนะธงดำก็ยังดีที่เรายังเปิดออกตั้งแต่ห้าสิบเพชรแรกนะฮะดวงเราน่าจะหมดแล้วนะทุกคนนะ จริงๆผมว่าจะน่าจะไม่เปิดต่อแต่ไม่เป็นไรฮะอยากให้ดูยาวๆกันอีกนะครับผม นะฮะ ไปจะมีกี่ตัวมีอีกไหมอาจจะลงเรือ จะลงมาก็ได้นะครับผมนะ โอ้โหเพิ่งได้แค่สามตัวเลยนะ ตอนนี้หมดไปประมาณสี่ร้อยเพชรนะครับผม มีเล่นได้แค่ตัวเดียวก็คือลิลินนี่แหละครับ ไปฮะผมอ่าใช่เขาชื่อลิลินพัทนะ อ่าฮะ
เขาชื่อวิลินพัฒน์
เอาพูดเองนะ อ้าวสี่ไม่ตัดออกด้วยกองเอ้ยธงทองครับผมยี่สิบเจ็ด ที อาร์ ครับผม เป็นภูทองครับผมมาลุ้นกันฮะ มาเลยพี่สาวเวกาพังศูนย์สองนะฮะ เวกาพังชั่วร้ายนั่นเองเป็นสายหมัดฮะจาบามาให้ผมหน่อยไหม เป็นก๊อดเอนิวนั่นเองนะครับผมเทพเจ้าสายฟ้านั่นเองฮะ มันเก่งมากครับผมผมบอกเลยตัวนี้นะฮะ ไปเจอกันในแรงบีได้ครับมาสายโลอีกหนึ่งตัวเป็นลิลินไหมเอ่ยเป็นโอ้โห พี่สาวแสนสวยอีกหนึ่งคนครับผมเบโลเบตตี้นั่นเองนะครับผมสาวหมอลำซิ่งของเรานะฮะ อ่าได้มาสองตัวครับผมมา สองรอบสุดท้ายครับผมสองรอบสุดท้ายนะ ไปครับผม เฮ้ยมาสามคนแบบนี้กล่องแดงแบบนี้ มาดูธงกันหน่อยดูธงกันหน่อยดูธงธงทองครับผม มีฟองไหมเป็นสามสอง จี อาร์ เรียบร้อยฮะ มาอีกหนึ่งตัวครับผมถ้าไม่มาลบเกมทิ้งไปเลยโอ้โหภูขาว เป็นภูดำเป็นสายวิ่งครับผม เป็น ก๊อตอุซบครับผม ฮ่า ลิลินของผมไม่มาซะแล้ว เขาคือพี่สาวลิลินนะ มีอีกตัวไหมครับขออีกหนึ่งตัวหน่อยครับ ขออื้อหือมาแค่กอดอุซบว่ะ โหตัวอื่นไม่คุ้มเลยนะผมคุ้มแค่ตัวลิลินเท่านั้นเลยนะเออ มาครับสามคนอีกแล้วฮะกล่องแดงครับผม เป็นธงทองอีกแล้วครับ และเป็นยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ครับ เป็นภูทองครับผมมาฮะลิลินมาแล้วครับ ต้องมานะฮะต้องมาแล้วพี่สาวฮะ มาฮะ มาครับเป็น เป็น เรียบร้อยครับผมกดเร็วไปหน่อยเป็นลิลินตัวที่สองนะครับผมโอ้โห สวยงามมากครับ มาครับผมห้าสิบเพชรสุดท้ายขออีกหนึ่งตัวได้ไหมเอ่ยฮะ ห้าสิบเพชรสุดท้ายนะฮะ
จะออกมาทำไมเยอะแยะ
ฮะ เราขออีก step หนึ่งนะครับผมนะ กับห้าสิบเพชรสุดท้ายขออีกหนึ่งตัวให้เป็นห้าดาวทีเถอะครับผมขอร้องเถอะ มาคนเดียวกล่องแดงแบบนี้ กล่องแดงแบบนี้ทองแดงซะด้วยโอ้โห ไม่มีฟองสักนิดเลยฮะ โอ้โหภูดำครับผมไม่ข้ามนะเราจะต่อไปนะใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจกด subscribe แล้วก็แชร์ไปให้ทั่วโลกเลยนะครับผมนะ เสียดายมากเลยนะครับช่องเดิมเจ็ดร้อย sub ตอนนี้อยู่ที่สามร้อย subscribe นะ ก็ฝากทุกคนกดถูกใจกด subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผมเรามาเจอเราจะมาเปิดการ์ดม่วงนะครับผมนะเดี๋ยวมาเปิดการ์ดม่วงกันนะครับ เราได้กี่ใบเอ่ยนะฮะ มีทั้งหมดสี่สิบแปดใบนะฮะ เป็นธงแดงครับ ธงแดงฮะ ภูทองครับผมยี่สิบเจ็ด ที อาร์ ครับเป็นตัวอะไรมาดูกันนะฮะสี่ดาวหนึ่งตัวเป็นสายหมัดครับ เป็น โอ้โหโชว์นั่นเองนะครับผม โอ้โหอีเวนต์ตีบอสหมดแล้วน้องเพิ่งมา ไปครับผมรอบที่สองนะสำหรับการ์ดม่วงนะฮะ มาสามคนกล่องแดงไม่กล่องไม่แดงครับผมธงแดงฮะ ยี่สิบเจ็ด ที อาร์ ครับผมทูทองฮะเป็นตัวอะไรมาลุ้นกันครับเป็นสายโล่ฮะ เป็นโอ้โหคีเอมอนนะครับผมนะ ดาบเพลิงจิ้งจอกนั่นเองนะครับผมก็จบไปสำหรับคลิปนี้ครับผมใครถูกใจก็กด subscribe กดถูกใจไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลองเล่น พี่สาวลิลินกันนะครับผมนะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดดำก่อนเราได้การ์ดดำเมื่อกี้นะฮะ คิดว่าได้ตัวอะไร
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ตัวอะไร
ดอรี่กับโบกี้ฮะ
ดอ
ไม่ได้สักตัวเลย
โอเคฮะ
ดอ ดอ
อ่าดอรี่นะผมว่าโบกี้ก็แล้วกันนะครับผมมันการันตีครับผมการ์ดดำขนาดนี้มันจะไม่ได้ได้ยังไงครับผมคุณเคยเล่นหรือเปล่าเกมอ่ะโอ้
โบกี้ก็ได้ ดอ ดอ ดอลี่
โห
ดอ โบกี้ ดอลี่
เป็นสายโล่ครับผมเป็นดอรี่ใช่ไหม
เฮ้ยถูกเฉย
อ๋ออันนี้เป็นโบกี้นะครับผมโอ้โห ก็จบไปสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายบายฮะ